มาพี่น้อง ประเดิมประเดิมฝาใหม่ เปิดซิงฝาเตาใหม่ <laughs> โอ้ไม่ไม่เผามานี่ รวมสามเดือนแล้วพี่น้องนะ เตามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมมันเด้ ถ้าใครมีแรงขุดขุดไว้นี่ไม่เสียทิ้งเลย เผาถ่านเผาถ่าน นี่แหละสิ่งแรกที่ คนรู้จักช่องของลอตโต้โซลาร์เซลล์ก็เรื่องเผาถ่านนี่แหละในช่อง เผื่อใคร <laughs> เป็น เอฟ ซี กังหันเปิดมาเข้ามา <laughs> เห็นแต่เผาถ่านเนี่ย ยอดวิวนี่ คิดเป็นวันละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดวิวนะถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนมาดูเรื่องเผาถ่านนี่แหละ ลอตโต้ก็ทำมาเยอะเด้ ทั้งทั้งทำทุกรูปแบบนะ ตั้งแต่เล็กๆน้อยๆยัดยังไงเตาแบบนี้นะเตาเขาเรียกเตาผีนะ เปิดซิงเปิดซิงเปิดซิงฟ้าใหม่ ถ้านานๆเราเผาที แต่เหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้ ตอนนี้คือ เที่ยง เที่ยงก็นู้นแหละเที่ยงอีก พรุ่งนี้แหละกว่ามันจะ ไม้มันจะไม่เหลือเด้ถ้า นานเรานานๆเราเผาทีมันจะได้ครั้งที่ หนึ่งสองสามครั้งที่สี่นู่นนะ ไม้เราถึงจะได้เยอะ ต้องช่วยนะเปิดฝาหน้าไว้ แล้วก็อัดพัดลม อัดพัดลมนี่ เป็นสองชั่วโมงอ่ะพี่น้อง อัดไปอย่างนี้แหละ เปิดไป ประมาณสองชั่วโมง ปิดพัดลมไว้ปุ๊บ ก็อย่าอย่าเพิ่งปิดฝาหน้าเด้อ ประมาณนู่นแหละ ใกล้ๆจะค่ำเราถึงปิดไม่นั้นมันไม่ติดได้มันมีความชื้นในข้างใต้นะข้างใต้ดินนะ กว่ามันจะระเหิดระเหย เออนี่แหละสิ่งแรกที่ช่างลอตโต้ทำลง YouTube ให้ความรู้เรื่องเผาถ่าน ยอดดูต่อวันนี่ ห่วยเป็นพันเด้แต่ละคลิปอะแต่ก่อนนะ ทำคลิปเกี่ยวกับเผาถ่านนะ เอฟ ซี เผาถ่านเยอะ ถ้าคนติดตามมั่งไม่ติดตามมั่งแต่เขาก็ดูกันไปน้อง แต่เรื่องกังหันนี่ไม่ไม่ค่อยดูเด้ อาจไปนี่ไม่ถึงร้อยสักทีละ ได้สูงสุดก็สี่สิบห้าสิบ <laughs> ลดลดลดแล้วแหละ จริงๆแล้วจริงๆแล้วช่องช่องช่องนี้คือจะทำ เป็นวิถีชีวิตพึ่งตนเองนะแบบว่า คนออกมาอยู่นานี่มามามาสร้างอาณาจักรมาพึ่งตนเองนี่เราควรจะมีอะไรบ้างนะ ในในทาง ในทางที่ ช่องที่จะดำเนินไปนะแต่ว่ามันไม่ใช่นะ พอดีได้มา เรื่องงาน ร้านช่างมันก็เป็นรายได้เข้ามาก็ก็เลยได้ทำ จริงๆแล้วก็เริ่มแรกก็ เป็นช่างปั๊มน้ำแหละเพราะว่าจะทำให้มันรุ่งมันไม่รุ่ง เดือนละงานสองงาน อยู่ชูก็หายไปเลย ไม่มีเลย <laughs> ก็ทำแต่กังหันเป็นสัดส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็เบาๆลงมาแล้วพี่น้อง มันเหนื่อยมันเหนื่อย ยิ่งเยอะเราก็ยิ่งรับผิดชอบเด้ เบาๆลงมาหน่อยนะเอาเป็นว่าใครเขาเปิดเจอ ในช่อง YouTube หรือใน Facebook หลัก ค่อยทำให้เขาแล้วกัน ใช้ชีวิตแบบนี้ สบายมีความสุข วันๆเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะกินข้าว มีอยู่มีกินนะพี่น้อง ต่อไปคนจะอดอยากเด้ว่า ในทางสังคมณปัจจุบันนี่มันคือมันมันหลอกคนเข้าไปเมือง หลอกคนไปเรียน ขายนาไปเรียนมั่งอะไรมั่งคือทำให้เรา ไปทำพวกเอกสารอะไรเยอะ ไม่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 มาสนใจให้เราทำกิน แต่จริงคนคนหนึ่งเนี่ยในชีในชีวิตประมาณ เอาเป็นว่าเอาห้าชั่วโมงเนี่ยในการทำอยู่ทำกินเราใช้เวลาแค่ห้าชั่วโมงนี่ ในการทำเกษตรนี่มันเยอะเลยเนี่ย เหลืออยู่เหลือกินจริงๆมันใช้ไม่ถึงห้าชั่วโมงหรอกในแต่ละวันถ้าถ้าเราจะทำจริงเราก็มีอยู่มีกินแล้วแหละ รู้จักทำรู้จักขาย เราไม่ต้องไปนั่งแปดชั่วโมงไม่รู้ไปทำอะไรให้ใครเนี่ย นั่งแต่ว่าเราได้งานสบายก็จริงแต่ว่าเราใช้เวลาชั่วโมงมันเยอะ ในการไปทำให้คนอื่นแต่เราอยู่อย่างเงี้ย จะเป็นผู้ชายผู้หญิงจะมีแรงน้อยแรงมากแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำถึงแปดชั่วโมงสักทีเชื่อเราตัวไหมเชื่อช่างไหม คือตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ยก็เพิ่งรู้เนี่ย เมื่อสี่ปีก่อนที่ออกมาแต่ว่าตอนเราออกมาอยู่ใหม่ๆเราจะเร่งนะ เร่งอยากรวยนะด้วยความมันไม่มีตังค์นะ ก็อย่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะไปทำแต่แบบเพื่อเศรษฐกิจเอาไปแข่งกันเอาไปขายอุ้ยเสียบตา สุดท้ายแพ้ไปน้องแพ้แพ้แรง มันเหนื่อยเกิน เออมันเน้นเป็นแบบว่า ให้เรามีอยู่มีกินเออให้เรามีกินซะ มันก็ไม่เหนื่อยเลย พอพอทำให้ตัวเองมีกินปุ๊บมันก็ไม่เหนื่อย แสบตาแสบตาห้ามเลย หนูเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาดิปลาทุกวันนี้โอ้ไม่หมดได้ปลานะ มีของป่ามันมันมีของกินเยอะแยะนะนะที่ที่ ในธรรมชาตินะ มีไข่มดแดงมีเห็ด มีของป่าผลไม้รากไม้อยู่กับป่ามันก็มีเยอะแยะเลย บอกเล่มเล็บหมอกเล็บแมวบอกผีพวนบอก โอ้ยสัมปปิ ถ้าถ้าใครคือคือในสังคมณปัจจุบันคือเขามองไปหาเงินนะเขา พวกการศึกษาอะไรมันก็เน้นไปแบบนั้นนะเขาบอกว่าโลกมันจะเจริญแต่จริงมันไม่ใช่เด้ เดี๋ยวจากช่างลอตโต้มันไม่ใช่มันจะทำให้เราไป ถึงจุดจบนะคือคนจะทำกินน้อยลง พอคนทำกินน้อยหนึ่งน้อยลงปุ๊บไอ้พวกไอ้คนที่เขามีตังค์เขามีเงินซื้อ เครื่องจักร คนส่วนนั้นก็เป็นคนส่วนน้อยแล้วก็จะมาทำ ทำก็ไม่ได้ทำหลายๆอย่างทำแบบอย่างเดียว ก็บังคับให้เรากินแต่อย่างเดียวนั่นแหละแต่จริงๆอาหารการกินมันมีเยอะแยะเลย เราอยากกินอะไรเราก็ปลูก พืชผักพืชพื้นถิ่น ทุกอย่างอย่างมี แต่ก่อนนี่ใต้ถุนบ้านหรือว่า อะไรเขาก็จะมีการเก็บเมล็ดพันธุ์พวกข้าวโพดพวกทุกอย่างทุกอย่างเขาก็ยัดไว้ ใต้ถุนบ้านนะทุกวันนี้ไม่มี บ้านหลังสวย แต่ทุกคนไปทำงานหมดไม่มีใครได้อยู่เฉยๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปถ้าถ้าใคร ติดตามในช่อง YouTube ของช่างลอตโต้แล้วก็จะมีเรื่องจะเปลี่ยนนะ จะจะเน้นเรื่องเหล่านี้ ลงช่อง ต่อไปนะ แล้วก็ กังหันนี่ก็เอาอีกสักนิดนึง เดี๋ยวให้คนรู้จักนะเพื่อให้มันมีงานเข้ามา อ่าสิ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องหลัก การใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตสันโดษนะการสร้างอาณาจักรเป็นของตัวเองให้เรามีอยู่มีกินนะสุขสบายพี่น้องหาคำว่าสุขสบาย ไม่ใช่รวยเลย รวยมันรวยอยู่แล้วนะคนมีที่ มีบ้านบ้านก็เหมือนกันแหละไม่ต้อง จะใหญ่จะเล็กมันก็บ้านรถก็มอเตอร์ไซค์รถกระบะรถเก๋งมันก็รถอะ เราเดินทางไปอ่ะจริงๆในเรื่องนี้เราก็มีรถไถนอกไถนา อ่ารถเดินตามก็ได้ไม่ต้องเป็นต้องเป็นรถใหญ่ ไอ้แดดแดดแล้วก็ไม่ต้องออก แล้วก็นอน แดดลงแดดล้มลมตกแล้วก็ออกไปทำ ไม่ทำก็ได้ประมาณนึง แต่ณปัจจุบันนี้ที่ช่างอยู่นี่คือมันมันเลี้ยงชีวิตช่างได้เลี้ยงบริวารเลี้ยงหมูหมากาไก่ได้หมด ของของที่นี่แหละ เราก็กินอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาของที่นี่ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินกลับมา ที่เห็นอยู่แต่ใครได้ดูคลิปแรกของช่างนี่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย ทุกอย่างอย่างเกิดขึ้นจากที่นี่เลยเงินจากที่นี่นะเงินเอาทรัพยากรที่นี่ไปแลก ไปแลกแล้วก็เอาได้เงินมาก็ซื้อของ เต็มบ้านเต็มเมือง เครื่องมือฉอกเครื่องมือช่างไม่เคยมีสักทีหนึ่งไม่รู้มันพอกพูนขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้กระท่อมนี่ก็เหมือนกัน ใช้เงินแค่ห้าหมื่นเอง ไม่จำเป็นต้องเลิศหรูพี่น้อง มันจุดจบของ มวลมนุษย์เราก็คือมันหลอกเราเข้าไปในเมืองนะต้องปล้นสะดม เหมือนโควิดมันมาสอนอะไรเราเนี่ยนะอยู่เฉยไม่ให้เราออกจากบ้านมันเป็นไปได้เลยเป็นมนุษย์นะ <laughs> อย่างนั้น แล้วถ้าไม่มีใครทำของส่งเข้าไปขายในเมืองใครจะได้กินนะ นะ เอาแบบนี้เด้อ เห็นประเทศจีนเป็นหลักไปดูเป็นพี่น้องจะเห็นในประเทศจีน ที่ว่าเจริญนักเจริญหนาเนี่ยแหละมันมันจะเป็นจุดจบของมนุษย์ คือเราจะไม่มีอาหารกินมันจะไม่มีคนมาทำกินนะ มันจะขาดแคลนมันทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแพงมันไม่เห็นปุ๋ยนะ แต่จริงเราไม่ใช้ปุ๋ยก็ได้ดิ เดี๋ยวมาพูดในครั้งต่อไปคลิปนี้มันยาวยาวแล้วเดี๋ยวมันโหลดไม่เข้าเลยแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม